Hello guys สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไซกิดามานะคะ ยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เรียกสั้นๆว่าเสร็จก็ได้เลยค่ะ วันนี้เรามาเล่นแมปที่มีชื่อว่า Halloween Night นะคะ มั้งนะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกอ่ะ เสียงอาจจะเหมือนเด็กนะคะ แต่กว่าจะอยู่ป.6 แล้วนะเนี่ย ยินดีต้อนรับนะคะ นี่เราจะกัน2 ชั่วโมงแล้วกัน อาจจะยาวหน่อยนะคะ ยินดีต้อนรับไม่ค่อยจะได้ลงอะไรที่เกี่ยวกับ Roblox เลยนะช่วงนี้ ไม่ค่อยว่างอะค่ะ
เออ
ก็ที
เป็นยังไงลูก
อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนิดหน่อยนะคะ อยากเล่นด้วยใช่ไหม ถ้าอยากเล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเอา นี่ให้นะคะ นี่นะคะ นี่ไหนหน้าเรา นี่ค่ะ นี่ชื่อเราเอง
ต้องหายใจดีบ่ละลูกพร้อมไปมาแล้ว
อาจจะยาวไปหน่อยนะคะ แต่ก็นะ จดไว้ด้วยนะคะ จะได้ เดี๋ยวจะรับแอดนะ ใครอยากเล่นด้วยรับนะเอ้ยนะคะ ว้าว ไม่เคยได้ลงเลย เนาะ <laughs> ไม่เคยได้ลงเลย
ถ่ายคลิปไปเนี่ยนะเว้ย
ห้าครึ่งห้า จะเล่นถึงครึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะต้องจบคลิปแล้วด้วยค่ะ บ๊ายบาย
อืม
อยากเล่นด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะรับแอดนะ ใครอยากแอดมาก็แอดมาได้เลยนะคะ นี่
ซื้อกล้องวิดีโอตัวน้อยๆติดไว้
อยากมีเพื่อนเล่นด้วยจัง ไม่ค่อยได้ลงเลยนะ ที่เกี่ยวกับ Roblox เนี่ย
น้ำกำลังท่วมหนองบัว
สวยแล้ว เฮ้ย
ชัยภูมิก็สิท่วมและล่ะปานนี้ลูก
เนี่ย เอาล่ะมาเจอกันอีกนะ เจอกันอีกนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะ
เอาเอ้ย
เดี๋ยวรับแอดนะ หมดเวลาแล้ว บ๊ายบาย
เท้า